เฮ้ย แกกล้าดีไงมาพิงรถฉันวะ
มาสักทีนะครับคือ
เฮ้ย นอนพิงรถฉันยังไม่พอ นี่กล้าเซไปโดนรถฉันเลยเหรอ
ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ
รีบเช็ดเลยนะ ถอดเสื้อแกไปเช็ดเลย เช็ดให้ดี เช็ดให้สะอาดด้วย
คุณครับผมเช็ดรถให้คุณเสร็จแล้วถ้าไม่มีอะไร ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยว แกเห็นไหม ตรงที่แกนั่งเนี่ย ล้อแล้วฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย แกจ่ายค่าเสียหายมาเลย 5,000
คุณครับ รอย แค่นี้ คุณคิดค่าเสียหายทั้ง 5,000 เลยเหรอครับ
แกจะไม่จ่ายฉันใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่า
ถ้าแกจะไม่จ่ายฉันน่ะ แกก็ก้มไปเลียล้อรถฉันให้สะอาด ฉันถึงจะหายโกรธ
คุณครับ มันจะมากเกินไปแล้วนะครับ
มันไม่มากเกินไปหรอก เร็วสิ มัวทำอะไรอยู่ แกจะไม่ทำใช่ไหม ได้
คุณไม่ต้องทำ ตัด นี่คุณทำอะไรอะ ทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ก็ ไอคนจนคนนี้นะครับ มันทำรถเจ้านายเปื้อนนะครับ
รถเปื้อนแค่นี้เองคุณกลับต้องทำกับเขาแบบนี้เลยเหรอ งั้น คุณลองก้มลงไปเลียดูสิ ก้มฉันบอกให้ก้มไง
คุณครับ พอเถอะครับเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองคุณไม่ดีนะครับ รถคันนี้ เป็นของคุณเหรอครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำรถคุณเปื้อน
ไม่เป็นไรค่ะเรื่องเล็กน้อยเอง ว่าแต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คือว่า เฮ้ย นี่แกทำอะไรอ่ะ
เป็นอย่างที่คุณว่าจริงๆด้วยค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ไม่งั้นของมีค่าในรถก็คงจะหายหมดแน่ๆ ว่าแต่ ทำไมคุณไม่บอกเขาไปตรงๆล่ะคะ
ผมก็อยากอธิบายให้เขาฟังนะครับ แต่ว่า เขาไม่ยอมเปิดโอกาสให้ผมพูดเลยครับ แล้วส่วนที่ผมยอมเขาเพราะ ผมไม่อยากมีปากเสียงกับเขานะครับ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เขาคงไม่ยอมเปิดใจรับฟังเหตุผลของคนอื่นหรอกครับ
อ๋อ แล้ว คุณทำงานอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ ผมเป็นพนักงานทำความสะอาดแถวนี้ แต่ อีกหน่อยก็คงไม่ได้ทำแล้วแหละครับ เพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่เขาจะปิดตัวลงแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะคะ งั้นเอางี้ไหม ที่บริษัทฉันมีตำแหน่งว่างอยู่พอดี คุณมาทำงานกับฉันไหมคะ
จริงเหรอครับ แต่ว่า มันจะดีเหรอครับ คุณเพิ่งรู้จักผมเองนะครับ
คนที่ซื่อสัตย์แบบคุณ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องสงสัยในตัวคุณ เพราะงั้น นี่เป็นนามบัตรของฉันนะคะ ถ้าคุณพร้อมเริ่มงาน พรุ่งนี้ก็มาตามที่อยู่นี้ได้เลยนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ส่วนคุณนตัส ก็จำไว้เป็นบทเรียนแล้วกัน คราวหน้าคราวหลังอย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ไม่งั้นคุณได้หางานใหม่แน่ ส่วนโบนัสปีนี้ คุณไม่ต้องเอาแล้วกันนะ ถือว่าเป็นบทลงโทษ ที่คุณทำอะไรลงไปไม่คิดหน้าคิดหลังซะก่อน เข้าใจไหม ยังไม่ขอโทษเขาอีก